กังวลเพราะลูกอย่างเดียวสำหรับผมยอมรับคนมีชื่อเสียงหรือไม่มีชื่อเสียงทุกคนก็เคยเป็นตัวร้ายในเรื่องเล่าของคนอื่นมาเหมือนกันหมด ถ้าเกิดเราหนีตรงนี้ไม่ได้เราจะกลายเป็นทาสในชีวิตในคำพูดของคนอื่นไปตลอดชีวิตชีวิตเราจะไม่มีความสุขเลยผมก็ต้องคิดวิธีในการบริหารจัดการให้เขายังมีสิทธิ์ที่ที่จะเติบโตได้อย่างครอบครัวที่ไม่ได้แบบสมบูรณ์แบบตอนนี้ก็ก็สบายใจขึ้นเยอะพอสมควรเขาก็เข้มแข็งกว่าที่ตอนเขาสองสามขวบขึ้นมาเยอะเอาลูกเป็นศูนย์กลางถ้าเกิดเขาเป็น center ก็ไม่ได้เป็น middle แล้วเนี่ยแล้วก็เอาลูกเป็นหลักเยอะๆสื่อสารแบบ professional ไม่ได้คิดว่าเขาคือภรรยาของเราอีกต่อไปแล้วไม่ได้คิดว่าผมคือสามีเขาอีกต่อไปแล้วสื่อสารกันก็คือสื่อสารกันตรงไปตรงมาระหว่างเรากับเขาภาษาอังกฤษเรียกว่า United Front ก็คือเหมือนกับคุยกันรู้เรื่องว่าโอเคเราจะไม่พูดถึงเขาในในแง่ไม่ดีแล้วเขาจะไม่พูดถึงเราในแง่ไม่ดีต่อต่อลูกใช่ไหมถึงแม้ว่าจะมีปัญหาข้างหลังยังไงก็ต้องมาบริหารจัดการกันในของผู้ใหญ่มันก็จะต้อง strict กันพอสมควรกระตือรือร้นในชีวิตของของลูกให้มากที่สุดแล้วก็ทำให้มันรู้สึกว่าการที่เราอยู่กับเขาเนี่ยมันก็มีประโยชน์กับเราเพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่มองว่าเขาเป็นภาระถ้าเกิดเรามองว่าลูกเราเป็นภาระเนี่ยทุกอย่างเล็กๆน้อยๆที่สุดจะยากไปหมดทุกอย่างส่วนหนึ่งที่ทำให้ความเป็นมนุษย์เราสมบูรณ์แบบมากขึ้นมันก็จะไม่มานั่งคิดว่าของใครยากกว่าของใครแล้วถ้าเกิดใครยากกว่าใครมันวัดยังไงเอาอะไรมาวัดดูแลซึ่งกันและกันให้เขาแต่ละฝ่ายมีเวลาในการใช้ชีวิตของตัวเองเพื่อที่ให้ตัวเองกลับมาเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดีขึ้นมากกว่าก็ต้องเป็นโลกที่เราสอนลูกของเราไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือว่าเพศหลากหลายว่าคนเราแตกต่างกันได้แล้วก็คุณค่าของคนไม่ได้อยู่ที่ที่เพศสภาพเป็นลูกสาวผมผมก็ต้องสอนแบบนี้ถ้าเกิดพี่พิมเป็นผู้ชายผมก็ต้องสอนแบบนี้ถ้าเกิดพี่พิมจะเป็น แอล จี บี ที คิว ผมก็ต้องสอนแบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดกฎหมายมันเปลี่ยนอะไรมันเปลี่ยนเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะหายไปลักษณะแบบนั้นเนี่ยมันต้องหายไปในรุ่นของผมไม่ได้โดยที่กับพี่พิมพ์เขาจะต้องไม่รู้สึกเลยว่าเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายมันจะมากำหนดชะตาชีวิตหรืออนาคตหรือความสามารถในการที่จะทำอะไรสักอย่างต้องให้เขารู้สึกได้ให้ได้ว่ายังไงคนก็คือเป็นคนเท่ากันคุณค่าของเขาไม่ได้อยู่ที่เพศสภาพเขาแม้แต่นิดเดียวหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยคือพอพอพูดไปเนี่ยเขาไม่รู้สึกแต่ว่าถ้าเกิดทำอะไรให้เป็นตัวอย่างให้เขาเห็นซึ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คืออย่างเวลาที่เขาผิดคำสัญญาหรือว่าดื้ออย่างที่เราเจอมาเนี่ยก็คงโดนทำโทษหรือว่าโดน time out หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการที่ดูแลเขาอยู่ห่างๆพยายามจะบอกว่าเขารู้สึกอะไรแบบไหนอยู่การที่เรามี boundary ให้เขาเหมือนกันว่าคงคุยด้วยไม่ได้จนกว่าจะเข้าใจความรู้สึกตัวเองแล้วก็สงบสติอารมณ์ลงแล้วหลังจากนั้นค่อยมาหาวิธีที่จะแก้ปัญหาด้วยกันไม่รู้ว่าจะเป็นวิธีที่ถูกหรือผิดหรือเปล่านะแต่ว่าลูกผมสงบได้เร็วขึ้นกว่าการที่ไปดุเขาหรือทำอะไรที่มันกระทบจิตใจเขามากกว่า นวด เหยียบพ่อหน่อยมันจะมีปืนนวดอะไรเงี้ยเขาก็จะยั่วเขายิงปืนอยู่ที่มันสั่นๆอ่ะพ่อก็นอนดูทีวีเขาก็มากดดูและโดนตรงเส้นบ้างไม่ตรงเส้นบ้างเล่นแล้วเก็บของเองอะไรเงี้ยพวกนี้เขาก็ดูแลตัวเองได้แปรงฟันเองได้อาบน้ำเองได้แค่นี้ก็ก็เบาลงเยอะแล้วก็มีความสุขมากขึ้นเยอะ ก็สิ่งที่เป็นอยู่ก็ถือว่าพอใจอยู่ ครอบครัวที่อบอุ่นก็คงไม่ได้เป็นไม่จำเป็นที่จะเป็นครอบครัวที่ต้องสมบูรณ์แบบต้อง perfect ตลอด ครอบครัวที่ real ครอบครัวที่อยู่ได้จริง วันที่ดีก็อยู่ด้วยกัน วันที่ไม่ดีก็อยู่ด้วยกันนะผมว่าน่าจะเป็นครอบครัวที่ที่อบอุ่นอย่างแท้จริง แล้วก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องเป็นสิ่งที่ ดีตลอดเวลา ชีวิตมันมีแต่ปัจจุบันแล้วก็อนาคตอดีตที่ผ่านไปแล้วก็ผ่านไป ที่เราเลือกได้อย่างเดียวก็คือว่าเราเราเลือกที่จะมองมันยังไง ลูกยังเป็นคนที่ สมบูรณ์แบบได้ในมุมของเขา ถึงแม้ว่าความรักของเราจะไม่สมบูรณ์แบบ หรือครอบครัวของเราจะไม่สมบูรณ์แบบ อย่าไปยึดติด กับสิ่งที่สังคมบอกเราว่าเราผิดพลาดว่าเราล้มเหลว ความรักพังทลายอะไรอย่างเงี้ยแค่เราเคยรักกันแล้วมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ไม่ต้องกังวลเรื่องลูกมากจนเกินไป ว่าโอ้ตัดสินใจหรือจะทำยังไงดีอย่างนี้แล้วเอาลูกเป็นหลักถ้าเราเป็นอย่างนี้แล้วลูกเราจะเป็นยังไง ถ้าเราอยู่ต่อลูกเราจะเป็นยังไงอะไรทั้งหลาย จะจะแบบไหนมันก็มีวิธีทางไปของมันอยู่ที่ว่าเราจะมองมันยังไง แล้วก็บริหารจัดการมันยังไงนะขอเป็นกำลังใจขอให้ยังมีความหวังในการที่จะ ใช้ชีวิตต่อไป ไม่ได้สมบูรณ์แบบมันคือผ่านไปแล้ว แต่ว่ามันก็ยังจะกลับมาคอยชวนเราคุยอยู่เสมอ อ่ามันก็ต้องอยู่กับมันทุกวันอยู่กับมันทุกเดือนอยู่กับมันทุกปี แล้วก็พยายามที่จะผ่านมันไปได้แต่ต้องเชื่อว่ามันต้องผ่านไปได้แน่นอน